สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับ Tutor Mint ค่ะ และ Vocab Variety อี พี ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ วันนี้ค่ะมี สิบ คำสุดฮิตนะคะ ที่หลายคนใช้ผิดบ่อย สิบ คำที่ว่าจะมีคำว่าอะไรบ้าง ลองติดตามชมในคลิปนี้พร้อมกันค่ะ เริ่มต้นที่คำแรกนะคะ คำแรกคือคำว่า stop your mouth อ่ะ stop your mouth อย่าเข้าใจผิดนะ ว่ามันแปลว่าหุบปากอ่ะคำนี้ไม่ได้แปลว่าหยุดปากของคุณหรือหุบปากของคุณค่ะ คำภาษาอังกฤษจริงๆแล้ว ถ้าเป็นแบบสุภาพนะคะ เราจะใช้คำว่า please be quiet please be quiet ก็คือแบบเงียบๆหน่อย กรุณาเงียบๆหน่อย แต่ถ้าอยากให้เขาหยุดพูดแบบไม่สุภาพนะคะ จะใช้คำว่า shut up shut up หรือ shut your mouth up นะ shut your mouth up ก็คือหยุดพูด ห้ามใช้ stop your mouth นะคะ อันนี้คือผิดทันทีเลยนะคะ คำต่อไปค่ะ คือคำว่า no have no have เป็นไงคนไทยเราแปลแบบตรงตัวเลย no ไม่ have มี ไม่มี จริงๆคำนี้ไม่ได้แปลว่าไม่มีนะคะ ถ้าอยากจะพูดว่าไม่มีสามารถพูดว่า I don't have นะคะ I don't have หรือ I have no ตัวอย่างเช่น ฉันไม่มีเงิน I have no money I have no money ห้ามใช้ no have เด็ดขาดต้องใช้ I have no นะคะ ถัดไปค่ะ คือคำว่า check bill check bill น้องๆ คิดตังหน่อย check bill อ่ะ ซึ่งคำว่า check bill คำนี้ผิดนะคะ ไม่มีในภาษาอังกฤษค่ะ เราสามารถเลือกใช้นะคะว่า check please หรือ bill please อย่าเอามารวมกันเด็ดขาดนะ จะผิดทันทีเลย check bill ไม่มีในภาษาอังกฤษค่ะ คำต่อไปนะคะ คือคำว่าแบ่งกันจ่าย อ่ะ เวลาแบบไปทานข้าวร่วมกันกับเพื่อนๆ แบ่งกันจ่ายหารกันนะ เราชอบติดใช่ไหมคะ ใช้คำว่า American share ซึ่ง American share ชาวอเมริกันก็งงเหมือนกัน งงเลยว่าแบบ เอ้ย ฉันไปแชร์อะไรกันตอนไหน จริงๆ ถ้าแบ่งกันจ่ายนะคะ เราสามารถพูดได้ว่า let's go Dutch let's go Dutch ก็คือแบบแบ่งๆกันจ่ายนะ หรือว่า you pay for yourself you pay for yourself จ่ายใครจ่ายมันละกันนะคะ ห้ามใช้เด็ดขาดเลย American share ไม่มีนะคะ คำต่อไป ต้องไปออกกำลังกายเพื่อนเดี๋ยววันนี้ I'm I'm gonna go to gym อ่ะ ไม่ใช่ fitness ไปออกกำลังกายกัน คำว่าสถานที่ออกกำลังกำลังกายนะคะ ไม่ใช่ fitness fitness คือสมรรถภาพของร่างกายนะ สมรรถภาพของร่างกาย แต่ถ้าคำว่า gym ก็คือสถานที่ที่เราเอาไว้ออกกำลังกายนั่นเองค่ะ อย่าสับสนนะ ฝรั่งแบบงงเลย ถ้าเราบอกว่าไปฟิตเนส เธอจะไป เอ่ออะไรอ่ะ เกี่ยวกับสมรรถภาพของร่างกายทำไมอะไรเงี้ย you should go to gym อ่า if you want to work out, you should go to gym อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะคำต่อไปค่ะ สังคมสมัยนี้ ใครที่มีเงินมักถูกเรียกว่าไฮโซถูกไหมไฮโซอาจจะถูกย่อมาจาก high society high society ก็คือสังคมชั้นสูงนะคะ แต่ถ้าสมมติเราแต่งตัวแบบสวยมากเลยเพื่อนชมหุ้ยแก you แต่งตัวแบบไฮโซมากเลย แบบแบบดูหรูหราหมาเห่าอะไรแบบนี้ จริงๆ ภาษาอังกฤษถ้าแต่งตัวดูดีหรูหรานะคะ เราจะไม่ใช้คำว่าไฮโซ เราจะใช้คำว่า classy classy ก็คือแบบดูดีจังเลยอะไรเงี้ยแต่งตัวดู classy หรือ high class นะ high class แบบนี้เป็นต้นค่ะ อันต่อไปค่ะ นี่เจอบ่อยมาก หลายร้านเลยนะ ติดป้ายผิด อืมคำว่าหมด สินค้าหมด เราจะไม่ใช้ out of order อ่าคำว่า out of order ใช้ไม่ได้นะคะ เราต้องใช้คำว่า run out of ตัวอย่างเช่นจะไปซื้อเอ่อพิซซ่า พิซซ่าหมดแล้ว waiter waitress เดินมาบอกว่า we ran out of pizza, we ran out of pizza แบบพิซซ่าหมดแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็คือ ran out of ถ้าเป็น out of order เนี่ยความหมายเราจะติดไว้หน้าห้องน้ำนะ out of order ห้องน้ำชำรุดอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะอย่าสับสนนะ ถ้าของหมดใช้คำว่า run out of แล้วก็ตามด้วยสิ่งของที่หมดค่ะ หมดไปแล้วเมื่อกี้ Tutor Mint เลยเปลี่ยนเป็น run เป็น ran นะคะ we ran out of pizza พิซซ่าหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ อันต่อไปค่ะคำต่อไปนะ งานมอเตอร์โชว์เพิ่งผ่านไปเราจะสังเกตเห็น pretty อ่ะคนไทยเรียก pretty ยืนอยู่ตามบูธต่างๆ ถูกไหมคะ แต่ฝรั่งเขางงมากเลย เอ้ยทำไมคนไทยใช้คำนี้ pretty ของเขาคือ adjective ถูกไหมคะ หมายถึงแบบน่ารักอะไรแบบนี้ pretty แต่เราเอามาเรียกคนที่ present สินค้า คนที่แต่งตัวสวยๆ แบบนั้นว่า pretty ซึ่งจริงๆ ฝรั่งเขาใช้คำว่า model model หรือแบบเหมือนกับนางแบบอะไรแบบนี้นะคะ สามารถใช้คำนั้นได้เลยค่ะ คำต่อไปนะคะ สิ่งที่มักจะเป็นเทรนด์ คนไทยเรียกอะไร in trend ถูกว่าอุ๊ยตอนนี้กระแสเนี้ยกำลังมาเลยกระแสเนี้ยกำลัง in เลย in trend ซึ่งคำว่ากระแสหรือว่าสิ่งที่กำลังทันสมัยนำสมัยอยู่ฝรั่งจะใช้คำว่า trendy trendy นะคะจะใช้คำนี้ไม่ใช้คำว่า in trend นะคะไม่มีคำว่า in trend และคำสุดท้ายค่ะ ถ้าใครบอกขอบคุณ say thank you ห้ามบอกว่า never mind never mind นี่มันคือแบบไม่เป็นไร เออแบบเฮ้ยไม่ต้องไม่ไม่ต้องหรอกไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้ช่างมันเถอะนะคะ never mind แต่ถ้าจะตอบขอบคุณค่ะ เราสามารถตอบได้ง่ายๆเลย you're welcome, you're welcome หรือแบบ no problem ไม่มีปัญหา no problem, my pleasure ด้วยความยินดีห้ามตอบตอบรับคำขอบคุณห้ามตอบ never mind เด็ดขาดนะคะ ก็เป็น สิบ คำนะคะที่ใช้กันผิดบ่อยมาก วันนี้ Tutor Mint ก็รวบรวมมาให้ในคลิปนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ คราวหน้าก็ลองหยิบจับคำที่ถูกต้องไปใช้แล้วกันนะคะ แล้วพบกับ Vocab Variety อี พี ต่อไปได้ใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง English Variety by Tutor Mint ด้วยค่ะ สนใจเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ติดต่อได้ค่ะ English Tutoring by ครูมินนะคะ วันนี้ Tutor Mint ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ